วันพรุ่งนี้วันแห่งการประสูติแห่งพระพิฆเนศ Pushtipati Vinayak Jayanti เป็นเทศกาลที่อุทิศแด่พระพิฆเนศเพื่อต้อนรับความอุดมสมบูรณ์เข้าสู่ชีวิต จะตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนไวสาขะหรือวิสาขะที่อยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม พุชติปติ ซึ่งแปลว่า เจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์คำว่าพุชติ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ และปติ หมายถึงเจ้านาย หรือผู้เป็นเจ้าของ ดังนั้น Pushtipati Vinayak จึงหมายถึงพระพิฆเนศที่เป็นเจ้าแห่งความสมบูรณ์ ซึ่งเทศกาลนี้มีความสำคัญในบางพื้นที่ของอินเดีย โดยเฉพาะในรัฐมหาราชตะ เมืองมุมไบจะมีวัดพุชติปติกเนชมันเดียลและวัดศรีมันดักดุเศษฮาวายกนปติ จะมีการทำบูชา ถวายมะพร้าวสดแด่พระองค์ ในวันนี้ผู้ศรัทธาจะทำพิธีบูชา และสวดมนต์เพื่อขอพรจากพระพิฆเนศในปางพุชติปติ เพื่อความสมบูรณ์ ความสำเร็จและการขจัดอุปสรรคในชีวิต ผู้ศรัทธาสามารถเข้ามาสักการะบูชา พระพิฆเนศปางมหาเศรษฐี ในวันมงคลยิ่งนี้ Pushtipati Vinayak Jayanti ณ Pikanesuan Devalai จังหวัดเชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการบูชาพระพิฆเนศกันปฏิบัปปาโมรยา
रुतबा उसका ऊंचा।